สวัสดีครับผม พ้อกับผมอีกมื้อหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็หกโมงแล้วครับ มันสิมืดแล้วครับผม บ่แม่นสิมืดแล้วครับ มืดแล้วครับผม ก็เลยเอาหม้อแบตมาครับ มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดครับ บ่หลายครับ เบ็ด สิบสาม หลังครับผม เบ็ดมีอยู่ สิบสาม หลังครับผม ใส่เหยื่อใส้เดือนนี่ครับผม นี่ละ หมายอยู่ข้างหลังนี่แหละครับผม ไป บ่มีการเสียเวลา ไปใส่กันเลยครับผม ใส่นี่เลยครับ โอ้ ขอเหยื่อก่อนครับผม เบ็ดกับเบ็ดเก่าๆครับผม เบิดคมดอกครับ จักสิกินสิอยู่บ่ครับผม ลองเบิ่งครับผม ยังทันได้เปลี่ยนเบ็ดอยู่ครับผม หลังแรกใส่นี่แหละครับ หลังแรกใส่เรียบร้อยครับผม ไปหลังต่อไปครับผม ครับผม อีกหลังหนึ่งก็ใส่นี่แหละครับ ว่าแต่เบ็ดมี สิบสาม หลัง บ่แม่นครับ สิบสอง หลังครับ หลังนี้บ่มีเบ็ดครับผม เหลืออยู่ สิบสอง หลังครับผม โอ้ บ่แม่นสิบ บ่แม่น สิบสอง ครับผม เป็น สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้ก็บ่มีเบ็ดคือกันครับ หลังนี้ก็บ่มีเบ็ดครับ เป็น สิบเอ็ด หลังครับผม ใส่เบ็ด สิบเอ็ด หลังครับผม เขาใส่มีแต่ใส่หลายๆครับผม ผมใส่เบ็ด สิบ หลังครับผม สิบเอ็ด หลังครับ โอ้ย ใส่ยากก็ใส่ยากครับผม หกก็หก โอ้ย ไปใส่ต่อครับ นี่เป็นหม่องน้ำไหลครับผม สิลองมาใส่เบิ่งสิปลาสิขึ้นมากินบ่ครับผม ลองใส่เบิ่งหลังหนึ่งครับผม สิมีปลาขึ้นมากินบ่ครับ ลองเบิ่งว่าสิมีปลาขึ้นมากินบ่ครับ เสียบก็เสียบบ่ได้ครับ มีแต่หินครับผม อ๋อ ลองเบิ่งบัดหามีปลาลอยมาในน้ำมากินครับผม เอาเป็นว่า ผมขอโตไปใส่เบ็ดก่อนครับผม มันสิมืดครับผม เหลืออีกอยู่ สาม หก เจ็ด เจ็ด แปดหลังครับผม เดี๋ยวขอมาลุ้นกันครับผม ว่าหมานบ่หมานครับผม ครับผม พี่ตอนเช้าครับผม ไปยามเบ็ดกันครับผม กับ สิบเอ็ด หลังครับผม เมื่อคืนบ่ได้มาเบิ่งครับผม มาลุ้นเอาตอนเช้าครับผม สิมีแต้มจักโตบ่ครับผม ไปลุ้นกันครับ ว่า สิบเอ็ด หลังสิได้แต้มบ่ครับ เมื่อคืนฝนก็ตกครับผม ก็เลยบ่ได้มายาม บ่ได้มาเบิ่งครับผม ก็เลยมาเบิ่งเอาตอนเช้าเลยครับผม ไปลุ้นกันครับผม หลังแรกเงียบเลยครับผม หลังแรกบ่หมานครับผม ไปลุ้นกันหลังต่อไปครับ ลุ้นหลังนี้ครับ ออกยังเลย โอ้ โอ้ ปลาตองครับ ปลาตองครับผม ปลาตองครับ ตายจ่อย หมานอยู่ครับ ได้อยู่แต้มหนึ่งครับผม ปลาตองครับผม เมื่อคืนบ่ได้มาเบิ่งครับผม โอ้ โอ้ ยังทันเน่าครับผม อ้าว ขอเก็บก่อนครับผม หมานละแต้มหนึ่งครับผม หลังนี้ครับผม อยู่ให้บ่ละครับผม โอ้ อยู่ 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 โอ้ย โอ้ย หยัง โอ้ย หยัง โอ้ โอ้ย ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น โอ้ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ โอ้ เออ เออ โอ้ ปลา ปลาดุกบ่สวยเลยครับผม โอ้ ดีนะยังอยู่ให้ครับผม เมื่อคืนบ่ได้มายาม บ่ได้มาเบิ่งครับผม เอ้า บ่สวยเลยครับ โตสวยเลยครับ อ้าว ขอเก็บก่อนครับผม ครับผม เห็นหยิบหยิบหยิบอยู่ครับผม เอา สิอยู่บ่อยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม โอ้โหดูครับผมปลายังครับผม โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้โห ว้าว ครับผม โอ้มาอีกตัวแล้วครับผม พี่น้ำมันยังอยู่ อยู่ให้ครับผม เมื่อคืนบ่ได้มาเบิ่งมันครับ โอ้ติดหน่อยเดียวเองสิหลุดแล้วครับผม นี่ มาตัวที่สามแล้วครับผม โอ้ เอาขอเก็บกันครับผม หลังนี้ป้ายเบ็ดก็ยังสีจุ่มๆครับผมอยู่บ่ครับ โอ้ยตัวกันดอกนี่ บ่อยู่ครับบ่อยู่ โอ้บ่อยู่ครับว่าแต่สิอยู่บ่อยู่ให้ครับผม เอ้าไปลุ้นหลังต่อไปครับผม เนียมลงไปคือ เบ็ดคือจึงมีสีอาการครับผมนั่นนั่นนั่น โอ้โหไปไปลุ้นกันครับผม ลุ้นกันครับผมนี่บ่ได้เสียบไว้ครับผมว่ามือนี้เป็นปูนก็เลยปูไว้ครับอันนี้ ปูไว้ครับเครือครับเห็นบ่ครับปูไว้กับเครือครับผม ไปอยู่ อยู่แล้วครับโอ้โห โอ้ โอ้โหหมานครับหมานหมานหมาน โอ้ ปลาช่อนปลาช่อนครับผม โอ้หลุดมือซะเนาะ โอ้ที่เกลือหลายครับผม โอ้กดก่อนเก็บเบ็ดโอ้ตกใหญ่เลยครับผม อ้าวหมานครับหมาน อยู่เฉยครับผม อ้าวขอเก็บครับ เห็นบ่ครับเบ็ดนี่บ่ได้เสียบครับผม ผูกไว้กับเครือ ผูกไว้กับเครือครับผมเพราะว่ามันเสียบบ่ได้ครับมีปูนครับผม อ้าว ขอเก็บเบ็ดก่อนครับผมไปลุ้นกันอีกครับผมอีกสองสามหลังครับผม หลังสุดท้ายครับผม โอ้บ่อยู่ครับผม อ่ะ หลังสุดท้ายบ่อยู่ครับ <coughs> อ้าวขอเก็บเบ็ดก่อนครับผมครับผม ยามเบ็ดเรียบร้อยครับผม ครับเบ็ด เหลืออยู่สิบเอ็ด หลังครับผมเบ็ดสิบเอ็ดหลังครับผม บางคืน บ่ได้มาเบิ่งครับผมดีนะครับ หมานครับผม หมานตอนเช้าครับผม มันยังอยู่ให้ครับผม ได้อยู่ สี่แต้มครับผม นี่ ปลาช่อนตัวหนึ่งครับผม นะครับปลาต้อง ปลาดุก นี่ปลาดุกก็สวยๆครับผม โอ้ยสวยเลยครับผม มีปลาตองน้ำครับตัวหนึ่งครับผม นี่ปลาตองใหญ่เลยครับผม ปลาตองใหญ่เลยครับผม ได้สี่แต้มครับ <coughs> มีสี่แต้มครับ เบ็ด สิบเอ็ด หลังครับผม อ้าว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม อุ้ย ยุงครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับผม เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปๆต่อๆไปครับผม จั่งใดคลิปนี้ก็ อุ้ย ยุงครับผม จั่งใดคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับผม ยังหมานอยู่ครับผม มันยังอยู่ให้ครับ ตอนเช้าครับผม พอได้กับข้าวอยู่ครับผม กับเบ็ด สิบเอ็ด หลังครับผม สิบเอ็ด หลัง ครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม